ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงวันนี้พบกันประจำ วันพฤหัสบดี วันที่หนึ่ง เดือนที่เจ็ด ในหัวข้อเรื่อง ได้รับการประทับตาโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม วิวรณ์บทที่เจ็ด ข้อที่สาม ว่าจงอย่าทำอันตรายแผ่นดิน ทะเล หรือต้นไม้ จนกว่าเราจะได้ประทับตาบนหน้าผากของบรรดาผู้รับใช้ของพระเจ้าของเรา วิวรณ์บทที่เจ็ด ข้อที่สาม พี่น้องคะ ภายหลังการถูกรับขึ้นไปสวรรค์ของคริสตจักร จะมีช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยากครั้งยิ่งใหญ่ตามพระคัมภีร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงครึ่งหลังของสนธิสัญญาเจ็ดปีที่จะลงนามโดยอิสราเอลและพันธมิตรโดยปฏิปักษ์ของพระคริสต์ คนนอกกฎหมาย ในช่วงเวลานี้ชาวยิว หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คนจะได้รับการเจิมจากพระเจ้า เพื่อประกาศข่าวประเสริฐและเตรียมผู้คนสำหรับการเสด็จมาครั้งที่สองของพระคริสต์ ในขณะที่พวกเขาอยู่ที่นั่น พวกเขาจำเป็นต้องได้รับการประทับตา เนื่องจากการพิพากษามากมาย ซึ่งจะถูกเทลงบนแผ่นดินโลกตลอดช่วงเวลานั้น มนุษย์จะได้รับภัยพิบัติ ยกเว้นคนที่มีตราประทับของพระเจ้าที่หน้าผาก พระธรรมในข้อนี้เปิดเผยอยู่ในวิวรณ์บทที่เก้า ข้อที่สี่ เช่นเดียวกับเราที่เป็นคริสตจักรได้รับการประทับตาในยุคคริสตจักร พี่น้องคะ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่สิบสาม ได้เปิดเผยว่า ในพระคริสต์ท่านทั้งหลายก็เป็นเช่นนั้นด้วยคือเมื่อพวกท่านได้ยินสัตวาทะ คือข่าวประเสริฐ เรื่องความรอดของท่าน และวางใจในพระองค์แล้ว พวกท่านก็ได้รับการประทับตาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ตามที่ทรงสัญญาไว้ และในพระธรรมสองโครินธ์บทที่หนึ่ง ข้อที่ยี่สิบเอ็ด ถึงข้อที่ยี่สิบสอง กล่าวว่า ผู้ทรงให้เรากับท่านทั้งหลายตั้งมั่นอยู่ในพระคริสต์ และผู้ที่ทรงเจิมเรานั้นคือพระเจ้า และพระองค์ทรงประทับตาเราและประทานพระวิญญาณไว้ในใจของเราเป็นมัดจำด้วย การได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้คุณได้รับการประทับตาโดยพระเจ้า ด้วยเหตุนี้คุณจึงได้รับการรับรองจากพระเจ้า สิทธิพิเศษของพระองค์และการปกป้องของพระองค์ พี่น้องคะ ดังนั้นจึงไม่สำคัญว่าจะเกิดอะไรขึ้นในโลกนี้ จงปฏิเสธที่จะกลัว มีกฤษฎีกาว่าคุณจะไม่เจ็บป่วยเหมือนคนอื่น นั่นคือคุณถูกแยกออก ถูกตัดขาดจากการพินาศ เพราะว่าคุณเชื่อในพระเยซูคริสต์ ดังนั้นอย่าเอาความกลัวมาผสมกับความเชื่อของคุณ ราชอาณาจักรที่คุณอยู่ และชีวิตที่พระเจ้าได้ประทานให้แก่คุณ ทำงานโดยปราศจากความกลัว จงใคร่ครวญพระธรรมยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหกอีกครั้งหนึ่ง พระธรรมในข้อนี้เปิดเผยว่า พระเจ้าทรงรักโลกดังนี้ คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ สรรเสริญพระเจ้า ให้เรากล่าวคำอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับการส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้ซึ่งเป็นการจ่ายที่แท้จริง หรือการวางมัดจำของการเป็นเจ้าของ ที่ได้ซื้อมา และเป็นผู้ที่ประทับตาข้าพระองค์ไว้ เพื่อพระสิรินิรันดร์ ข้าพระองค์ใช้ประโยชน์จากพันธกิจของพระองค์ ในการช่วยเหลือชี้แนะ ให้คำปรึกษาเสริมสร้าง และปลอบโยนข้าพระองค์จนกว่าพระเยซูจะเสด็จมา ข้าพระองค์ครอบครองในชีวิต ในฐานะผู้ชนะผ่านทางพระองค์ในวันนี้และตลอดไป ในพระนามของพระเยซูคริสต์ อาเมน พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้เปิดเผยกับเราว่าเราที่เป็นคริสตจักรได้รับการประทับตาในยุคคริสตจักร พี่น้องคะ การได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้คุณได้รับการประทับตาโดยพระเจ้า ด้วยเหตุนี้คุณจึงได้รับการรับรองจากพระเจ้า สิทธิอำนาจของพระองค์และการปกป้องของพระองค์ ดังนั้นจึงไม่สำคัญว่าจะเกิดอะไรขึ้นในโลกนี้ จงปฏิเสธที่จะกลัว มีกฤษฎีกาว่าคุณจะไม่เจ็บปวดเหมือนคนอื่น นั่นคือคุณถูกแยกออก ถูกตัดขาดจากการพิพากษา เพราะว่าคุณเชื่อในพระเยซูคริสต์นะคะ ดังนั้นอย่าเอาความกลัวมาผสมกับความเชื่อของคุณ ราชอาณาจักรที่คุณอยู่และชีวิตที่พระเจ้าได้ประทานให้แก่คุณทำงานโดยปราศจากความกลัวนะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องในการดำเนินชีวิตด้วยฐานะผู้ชนะผ่านทางพระองค์ในวันนี้และตลอดไป พระเจ้าอวยพรค่ะ หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์